เกือบจำไม่ได้ทีเดียวนะ
นะ <laughs> หล่อซะ เราจำเขาไม่ได้เขาจะจำเราได้เยี่ยงไรนะจ๊ะ นี่ดูเนี่ยอยู่ใกล้นะอยู่ใกล้
ต้องขออนุญาตจริงๆด้วยข้อจำกัดของสถานที่หนูจะไม่สามารถ
ได้ค่ะได้ค่ะ อ๋อไม่ตั้งค่ะดูทราบค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวจะไม่ตั้งเลยค่ะเราไม่ได้ตั้งตลอดแป๊บนึงค่ะ
ค่ะต้องขออนุญาตจริงๆไม่อย่างนั้นเดี๋ยวท่านที่อยู่ข้างหลังจะไม่พอใจแล้วไม่ยอม
ใช่ค่ะ ทราบค่ะ ทราบค่ะทราบค่ะทราบค่ะ
ขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตเชิญไปนั่งได้เลย
ทราบค่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ทีมขึ้นเดี๋ยว
ไม่ขออนุญาตจริงๆนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้น
แป๊บนึงแป๊บนึง
ท่านข้างหลังจะไม่ยอมขึ้นเลยจะไม่ยอม
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ โอเคค่ะ14แล้วนะคะก็เขาบอกว่าด้วยพื้นที่ที่จำกัดเนื้อที่ที่จำกัดนะคะก็ขออนุญาตตอนนี้
เข้ามาได้เลยนะคะเชิญเข้ามาได้เลยค่อยๆนั่งนะคะค่อยๆนั่งนะ
เดี๋ยว เราตามเดชั่นนี่แหละมันจะได้แบบอะไร
เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ
จะได้มีเพื่อน นี่เห็นไหม
เชิญเข้ามาได้เลยนะ และสำหรับทุกท่านนะคะย้ำกติกากันอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับคนที่ได้บัตรคิวนะคะตั้งแต่ลำดับที่1จนถึง60นะคะ1ถึง60นะเดี๋ยวพอจบงานนะคะ เวลา 18 นาฬิกาเดี๋ยวจะมีเรียกลงนะคะแล้วก็ขึ้นไปพร้อมกันบนสถานที่แจกลายเซ็นนะคะแล้วก็ท่านที่61ถึง 70 อยากให้เราคุยกันเราค่อยเวลา
ไลฟ์ทุกงานอยู่แล้วเพราะว่า คุณพี่ผลิตมาก็ไลฟ์
เราก็อาจจะได้แจกลายเซ็นนะคะก็เดี๋ยวท่านที่มีบัตรคิวเก็บบัตรคิวไว้ดีๆนะพร้อมหนังสือนะแล้วก็ลายเซ็นนะคะขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราใกล้จะเริ่มงานแล้วบนเวทีกลางนะคะ
ข้างหน้างานเขาก็ไลฟ์ ไป แต่งหน้า น่าจะจัดให้เราอยู่แถว2หรือเปล่านะคะ
ไว้กับบิวไว้กับบิวมานี่ วันนี้ขอบคุณทุกท่าน
เราอยู่ริมได้นะคะ